สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับคลินิกบ้านและคอนโด ผมเบิร์ตธนันเอกอีกครั้งหนึ่งหายหน้ากันไปนานครับแน่นอนครับการอยู่หมู่บ้านและคอนโด มันก็จะมีผู้แทนที่จะมาดำเนินการแทน ลูกบ้านของท่านนะครับแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือกรรมการไม่สามารถที่จะ ทำงานร่วมกันได้นะฮะมีประเด็นหลายๆอย่างด้วยกันวันนี้มาติดตามนะฮะเราจะมาพูดถึงปัญหาต่างๆกัน ก่อนอื่นก็จะพูดถึงคุณสมบัติของกรรมการนะครับว่า มีคุณสมบัติอย่างไรก็คือส่วนใหญ่นะฮะตามกฎหมายก็จะเขียนว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือคู่สมรสของเจ้าของบ้านอันที่สองก็คือในกรณีที่เจ้าของบ้านเป็นผู้เยาว์ เป็นผู้ เสมือนไร้ความสามารถอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีผู้แทนในกรณีที่เป็นนิติบุคคลก็จะมีผู้แทนของนิติบุคคลมาดำเนินการอันนี้เป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับและมีคุณสมบัติต้องห้ามอีกถ้าเป็นคอนโดอันนั้นคงกล่าวไปแล้วแต่ผมจะกล่าวถึงในเรื่องของการการบริหารจัดการในเรื่องของกรรมการ มีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะฮะที่มีกรรมการแล้วไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันให้ประสบความสำเร็จไปได้เพราะบทบาทหน้าที่ของกรรมการนั้นก็คือต้องมากำกับดูแลนะครับคอยให้บริการสมาชิก โดย มีองค์กรหนึ่งก็คือนิติบุคคลนะครับ มามามาเป็นตัวบทบาทในการให้บริการเพราะฉะนั้นนอกจากคุณสมบัติที่ว่าแล้วเนี่ยนะฮะผมมองว่ากรรมการต้องมีวิสัยทัศน์ เพราะอะไรฮะเพราะในการดูแลผู้คนมันก็เหมือนอ่าอ่าเป็นรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีชั้นใดฮะในกรณีที่เป็นกรรมการก็เป็นรัฐมนตรีในหมู่บ้านของเราต้องมีวิสัยทัศน์ครับเพราะฉะนั้นการที่บุคคลมีวิสัยทัศน์หมายความว่าเราจะต้องมองถึงการให้บริการลูกบ้านเราจะอยู่อย่างมีความสุขกันได้ยังไงสองต้องเป็นคนเก่งครับ เก่งในที่นี้หมายถึงเก่งอะไรครับเก่งคนเก่งคิด เก่งดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องมีมาด้วยนะไม่งั้นเนี่ยคุณก็ไม่สามารถคุยกับผู้คนได้คุยกับ ลูกบ้านไม่ได้คุยกับกรรมการด้วยกันก็ไม่ได้มีปัญหาหมดเลย เพราะฉะนั้นเก่งงานเก่งคนเก่งคิดเก่งดำเนินชีวิตเนี่ย มีไหม ถ้ามีผมว่าน่าสนใจคนคนเหล่านี้นะฮะเพราะจะทำให้เขาสามารถสามารถทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้ ถ้าไม่มีเรื่องนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ทำงานคนเดียว คนอื่นเห็นไปทางทางอื่นกันหมดยกเว้นตัวเองไม่เห็นด้วยนี่ก็ โวยวายทำงานไม่ได้ นะครับ ไม่ไหวลาออกทะเลาะกันอันนี้ก็มีปัญหา อันที่สามฮะต้องเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเข้ากับคนได้ เป็นเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าคุณเป็นกรรมการแล้วคุณไม่คุยกับใครเลยแล้วใครคุยกับคุณยากมาก คุณก็เป็นผู้แทนไม่ได้เป็นผู้แทนเขาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เองที่เกิดขึ้นในปัญหานะฮะหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะฮะล่าสุดนะฮะแถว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  ตอนเหนือของของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีกรรมการซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลือกกรรมการเสร็จกรรมการทะเลาะกันครับ ทะเลาะกับกรรมการทะเลาะกับนิติบุคคลทะเลาะกับลูกบ้าน ทำงานไม่ได้ลาออกครับลาออกเกือบหมดคณะ แล้วทำไงครับไม่สามารถเซ็นเช็คได้ไม่สามารถจ่ายเงินได้ เอาซอสที่มาให้บริการอยู่ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นบริษัทนิติบุคคลรปภแม่บ้านคนสวน ค่าน้ำค่าไฟทำไงครับ มีปัญหาหมดเลยครับเพราะอะไรฮะเพราะตอนเลือก ตอนเลือกเราหาไม่เจอว่าข้างในของคนที่เป็นกรรมการนั้นเป็นยังไง วิธีวิธีเลือกทำยังไงให้เขาให้เขา แสดงตัวตนออกมาว่าเขาเป็นใครเนี่ย ก็ด้วยด้วยการให้เขา ประกาศรับสมัครอาสาสมัครแล้วก็ให้เขียนประวัติ แล้วให้มี พูดถึงแนวคิดในการบริหารหมู่บ้านเขามีแนวคิดแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อันที่สองคือเวลาในขณะที่เลือกในขณะที่ ที่ประชุมเลือกเนี่ยนะฮะในการนำเสนอชื่อเพื่อเป็นกรรมการก็ควรจะให้เขาแสดงตัวตนออกมา แสดงวิสัยทัศน์ออกมาด้วยการพูดต่อที่ชุมชนในการประชุมว่า เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์อะไร เพื่อจะเอามาใช้กับการทำงานแล้วก็ถ้าเขาได้เป็นกรรมการเนี่ยเขา จะสามารถ อะไรครับนำพา ครอบครัวหรือองค์กรหมู่บ้านเนี่ยให้ให้อยู่อย่างมีความสุขได้ยังไงสิ่งที่ต้องได้คือหนึ่งมีมีวิสัยทัศน์เป็นคนเก่งและเป็นคนเข้ากับคนง่าย เสร็จแล้วไงครับคุณก็ไปเลือก ไปเลือกบริษัทบริหารจัดการหรือจะทำงานเองก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ทางที่ดีควรจะไปหาเอาซอร์สเพราะมันเป็นเกราะป้องกันตัวของกรรมการเพราะเราไม่มีความรู้ ด้านนี้โดยตรงก็อาจจะต้องหาคนที่มีความรู้แล้วก็ไปดูงบประมาณว่ามันเพียงพอไหมถ้าพอผมมองว่า สมควรที่จะเอาเอาซอร์สเข้ามาจัดการนะครับแล้วก็กำกับดูแลเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากไว้หลัง หลังจากตอบเอ่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะก็คงจะต้อง ตระหนักถึงการที่จะคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นกรรมการเพื่อให้หมู่บ้านของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ